สวัสดีครับ
แม่ครัวผึ้ง
<laughs> บอกว่าเป็นเชฟผมแบบผมเรียกเชฟแล้วเพราะว่า
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ของเพจโดโดเสมอนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตีสี่สี่นาทีครับ ผมขับรถออกจาก พาน้องแดงออกมาผมมาคนเดียวฮะวันนี้ มา มีนัดกับเชฟเป้ แห่ง สวนผึ้ง ราชบุรีนะฮะ เชฟเป้หรือบางทีผมก็จะเรียกว่าพรานเป้ เป็นพรานหาเห็ดโคน นี่ครับ มีนัดกันแต่ว่า ผมจะต้องเลยไปสัมมนา กับที่ทำงานที่หัวหิน อีกสามวัน ก็เลยออกเดินทางมาล่วงหน้าสองวันฮะ เพื่อที่จะ ไป เจอเชฟเป้จะไปอยู่กับเชฟเป้สัก สามวันสองคืน แต่ว่าเดี๋ยว คลิปนี้ผมออกมาแต่ตีสี่เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะแวะ หาเชฟผึ้งก่อนร้านประจำครัวคุณแม่ ไปให้เพื่อนๆหายคิดถึงเชฟผึ้ง อ่าแล้วก็ ไปดูเมนูต่างๆของเชฟผึ้งนะครับ ใกล้ไฟเขียวละเดี๋ยว เดินทางต่อก่อนครับ เออเพื่อนๆครับ อ่าเกือบเกือบเจ็ดโมงตอนนี้ หกโมงกว่าๆมาถึงร้านเชฟผึ้งที่ ราชบุรี แต่จริงๆร้านเชฟผึ้งบุกบอกว่าอยู่เมืองกาญจน์ก็ได้เพราะว่าตรงนี้อีกนิดเดียวก็ลูกแกแล้วอะฮะ ก็เลย มาถ่ายทำคลิปให้เชฟผึ้งประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของปลาหมึกฉาบสามรส ไหนล่ะนี่ ปลาหมึกฉาบสามรส กับ ส้มลิ้มเนาะมะม่วง ส้มลิ้มสูตรสุโขทัยอร่อยมาก เพื่อนๆก็ติดตามคลิปเชฟผึ้งนะฮะเนี่ย มาถ่ายทำคลิปผมก็เลยถือโอกาสทานข้าวเช้าที่ร้านเชฟผึ้งเลย อิ่มมาก แล้วก็จะตบด้วย โอเลี้ยง ร้านเชฟผึ้งเขามีร้านกาแฟด้วยนะฮะ ลูกค้า เริ่มเข้าแล้วร้านเชฟผึ้ง ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่า อ้าวแล้วทำไม คลิปนี้เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ครูตั๊กกับพี่โดโด้ไปไหนอาจารย์ออกจากบ้านมาแต่เช้า ตั้งแต่ตีสี่สงสัยโดนถูกไล่ออกจากบ้าน เข้มข้น บอกน้อง ลูกชายเชฟผึ้ง ไม่ใช่เชฟซูโม่นะ น้องลูกอีกคนชื่ออะไรนะ เอเชียเป็นเป็นน้องเชฟซูโม่อ่า นี่คนนี้คนนี้ฮะ ชงกาแฟเด็ดมากนี่ นี่ ชงโอเลี้ยงบอกเลยเข้มเข้มเข้มจริงๆอ่ะขมปี <laughs> คือครูตั๊กเนี่ย ต้องทำคะแนนยังไม่เสร็จ ได้คุยกันแล้วว่า เอ่อ ถ้าเคลียร์งานไม่ทันเพราะว่าอันนี้นัดนัดกันไว้นะฮะแล้วก็เวลามันก็เหมาะตอนนี้ ส่วนพี่โดโด้เนี่ยก็เนื่องจากว่า ผมมาร้านเชฟผึ้งแล้วเดี๋ยวเอ่อเสร็จจากเนี่ยผมก็ตีเข้า อำเภอสวนผึ้งราชบุรี นัดพี่ปุ๊ ร้าน ครัวช่อมะขาม ซึ่งเป็นร้านที่ ถ้ากด Google Map อ่ะจะมีคำว่าได้รับความนิยมมากที่สุดในย่านนี้ ครัวช่อมะขามเพื่อนๆก็ลองกดดู เขาเลยซีเนรี่มาหน่อยอ่ะซีเนรี่ที่ดังๆแถวสถานที่ท่องเที่ยวแถวสวนผึ้งนะ ก็นัดกันไว้ที่นัดเนี่ย ครัวช่อมะขามเนี่ยเขาก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วแต่ว่าที่นัดเนี่ย จะนัดกับ เชฟเป้อ่าเพื่อนๆถ้าเคยดู episode แรกๆของครัวช่อมะขามเนี่ยที่ผมเคยไปถ่ายตั้งแต่ ประมาณเกือบสี่ปีกว่าจะห้าปีแล้วนะฮะ จนจนก็เป็นที่มาที่ทำให้ร้านนี้ได้รับความนิยมคนก็ตามไปอันนี้ไม่ได้พูดเองนะว่าเชฟเป้เขาบอกเขาบอกว่ามีคนมาถามหาบอกคนไหนเพราะว่าตอนทำคลิปเนี่ยผมเอาเชฟเป้เขาขึ้นปกไง คนไหนคนไหนเชฟเป้ถอดแมสให้ดูซิใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาก็ไปถามเรื่องการหา เห็ดโคน ซึ่งซึ่งเชฟเขาก็ชอบเข้าป่านะแล้วเขาก็มีไปเจออะไรแปลกๆ เจออะไร ที่เอ่ออย่างพวกเราไม่ไม่น่าจะเคยเห็น ก็เลยเนี่ยแล้วตอนเนี้ย ก็เป็นช่วงเวลาที่เห็ดโคนเริ่มออกนะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมที่ผมไปสังขละบุรีอ่ะ ผมไปเจอเห็ดโคนที่เกริงกระเวีย อ่าแล้วก็ทำเห็ดโคนให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละ ก็เห็ดโคน แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ ผมคุ้นกับเห็ดโคนที่ ที่แถว ศรีสวัสดิ์อ่า ผมสังเกตเห็นว่าเวลาเขาไปหาเห็ดโคนแล้วเขาเอาออกมาขายอ่ะส่วนมากผมไม่ซื้อริมทางนะฮะเห็ดโคนอ่ะผมจะซื้อกับ ชาวบ้านที่เขาออกมาขายเลยเขาจะมาตอนเช้าๆนะหกโมงเช้าเขาจะมาตั้งบางทีก็วางกับพื้น อยู่ทางเข้าออกหน้าบ้านเขานั่นแหละนั่นแหละของแท้ฮะแต่เกิดมีป้ายเห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคนบางครั้งเอ๊ะไม่ใช่หน้าเห็ดโคนแต่ทำไมก็ยังมี วางว่ามีเห็ดโคนขายแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ใช่ เขาก็จะบอกว่าเป็นเห็ดเห็ดโคนปลูกเห็ดโคนเพาะแต่จริงๆมันเหมือนเห็ดญี่ปุ่นชิเมจิอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าไม่ใช่มากกว่า แต่ว่า เห็ดโคนศรีสวัสดิ์เนี่ยผมสังเกตว่าดอกจะไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ ดินจะเป็นสีลูกรัง แต่ที่ผมไปเจอถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปดูนะฮะคลิปที่ผมไป คลิปเที่ยวไปไม่กลับบ้านเนี่ยสังขละบุรีเนี่ย ชาวบ้านมาวางกับพื้นเลย เอ่อ แล้วจะเป็นชาวบ้านบอกเห็ดโคนยักษ์เห็ดโคนยักษ์ต้นจะใหญ่แล้วก็ ดินน่ะจะเป็นสีดำๆจะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆก็เอาไป กินคลิปนั้นผมก็บอกครูตั๊กบอกว่าไม่เอาครูตั๊กบอกทำลาบแบบไม่เอาอยากกินรสชาติแท้ๆของเห็ด ก็เลยต้มใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาอย่างเดียว ตอนหลังไม่ได้ปรากฏในคลิปครูตั๊กเขาไม่ทานด้วยผมเอามะนาวบีบแล้วก็เอาพริกขี้หนูสับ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 แล้วก็โรยลงไปน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงซดน้ำเด็ดมาก ก็ครั้งนี้ก็จะไปอาจจะไป คุยกับเชฟเป้ถ้าเกิดจังหวะ เชฟเออ เชฟเป้เนี่ยบางทีผมก็เรียกเขาพรานเป้นะพรานหาเห็ด เขาบอกถ้าจังหวะมันได้เขาจะดูอากาศเขาจะดูรู้ครับว่าอากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้เห็ดจะออกอาจจะเข้าป่าไปหาเห็ดกัน แล้วก็อาจจะนั่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กรอบกองไฟ คุยประสบการณ์ของเชฟเป้ว่าเขา ไปเจออะไรในป่าเขาบอกเขาไปเจออะไรแล้วบางทีเขาถ่าย ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้เนี่ยเช่นตัวแมลงแปลกๆหายากคือเขาไปเจอเขาไปเจอในป่าแต่เขาไม่รู้เขาถ่ายรูปมาเสร็จแล้วพอเขามา search ดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปเจอ แมลงหรือผีเสื้อ ซึ่งเป็นพันธุ์หายาก เขาก็ถ่ายรูปมา เดี๋ยวจะไปขอรูปเขาดูแล้วก็ เขามีประสบการณ์ในการเดินป่าเยอะอาจจะนั่งคุยกับเขา คุยกับเชฟเป้ ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างเขาบอกมีอัดคลิปไว้ด้วยนะบางอย่างไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย ก็เดี๋ยวขอคลิปเขาดูนะครับ ส่วนพี่โดโด้ก็เป็นเพราะว่าหลังจาก ไปที่ร้านครัวช่อมะขามเจอเชฟเป้แล้วเนี่ย ผมต้องไปสัมมนาต่อที่หัวหิน นะครับตอนนี้ไปสัมมนาเนี่ยก็คงเอาพี่โดโด้ไปด้วยไม่ได้นะครับ เพราะเป็นการสัมมนาต่างจังหวัดอาจจะจะต้องมีทำกิจกรรม กลุ่มอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยทริปนี้ทริปที่มา สวนผึ้งมาบ้านโป่งหาเชฟผึ้งไปสวนผึ้ง ไปหัวหิน ไปสัมมนาแต่คงไม่ได้ถ่ายภาพในการสัมมนาอะไรของผมนะคงจะ อาจจะไปดู อะไรแถวแถวปลานแถวแถวตลาดหัวหิน ในช่วงเวลาพักมาให้เพื่อนๆได้เห็นร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยหัวหินก็ไม่ได้ไปหลายปีละแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะน่าจะนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ติดตามแล้วกันทริปนี้ก็ไม่มีครูตั๊กกับโดโด้นะฮะ ลองมาดูว่าผมลุยเดี่ยว จะสนุกสนานจะเป็นยังไงจะมีประสบการณ์อะไรแบบไหน ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ จะได้ ดูสิผมไปคนเดียวมาคนเดียวอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง อิ่มมากเลย ชิม กับข้าวของเชฟผึ้ง เนี่ยดูความเสียหาย ผมกินคนเดียวนะเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหม ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมแล้วทำไมผมกินอะไรเยอะแยะขนาดนี้แล้วไม่ใช่กินนะหมดด้วย ไม่เหลือหรอด้วยความอร่อยแบบเนี้ย เพื่อนๆก็ติดตาม เพื่อนๆก็ติดตาม คลิป ที่ผมมา ถ่ายทำลุยครัว ของเชฟผึ้งนะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึง อยู่ในสภาพนี้นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเชฟครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ แม่ครัวผึ้ง
<laughs> บอกว่าเป็นเชฟผมแบบผมเรียกเชฟแล้วเพราะว่ามี
จ้ะ
บางเมนูอ่ะที่ผมบอกว่า เอ่อ เชฟผึ้งเขารังสรรค์ขึ้นมาเองคิดเมนูขึ้นมาเองใช่ไหมครับฝากไมค์หน่อยฮะ
ใช่ค่ะ เรามีวัตถุดิบอะไรผึ้งก็จะ
เออ นั่งนั่งคุยกันก็ได้
ผึ้งก็จะเอาดูแลหน้าตู้แทนแม่ด้วย
ดึงตัวมาหน่อย ลูกลูกลูกค้ายังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
อืม
ดึงตัวเชฟผึ้งมาก่อน
ดูแลหน้าตู้แทนเรียกพ่อ
เลย เลย <laughs> เลยบอกว่าเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผมทั้งนั้นที่ผมมาคนเดียว
อุ้ย ลืมมองเลยลืมมองเลยเก่งจังเลย
ทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่ผมมาคนเดียวก็เพื่อนๆก็ติดตาม คลิปลุยครัวช่วงบ่ายสามของเชฟผึ้งนะแต่ว่าตอนนี้เป็นเปิด คอนเทนต์คลิปแรกที่ผมลุยเดี่ยว
ค่ะ
ลุยเดี่ยวสวนผึ้งบ้านโป่งหัวหินนะครับก็ขอบคุณมื้อเช้าสำหรับ ที่แสนอร่อย
ทานเก่งนะคะเนี่ย
เนี่ย แล้วหมดไปถึงขนาดนี้
ซึ่งก็ไม่ได้ทันสังเกต
ก็ขอบคุณเชฟผึ้งมากครับ แล้วเพื่อนๆก็ติดตามเชฟผึ้งนะฮะ ว่าที่ผมมามาในแต่ละจานเนี่ยมีเมนูอะไรที่เชฟผึ้งรังสรรค์
อ่า ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ของเพจโดโดเสมอนะคะผ่านเมืองกาญจน์เมื่อไหร่เพิ่งจะย้ำเสมอว่าบางทีเพิ่งจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบในที่เวลาพี่ลงเป็น YouTube ไว้อะก็จะเข้าไปแทรกบ้างนิดหน่อย
ครับ ครับครับ ดีครับดี
ก็ถ้ามาเมืองกาญจน์เมื่อไหร่ ยังไงก็ต้องผ่านร้านประจำครัวคุณแม่ค่ะแวะมาทักทายเพิ่งได้เลย
ครับ ครับ
จะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันเราอยู่เพจเดียวกันแวะมาทักทายได้เลย
ครับ เห็นเห็นมีคนแหย่ผมเข้ามาด้วยบอกว่า
<laughs>
ฟ้องด้วย ผมไปกินแล้วอาจารย์เชฟไม่ยอมลดราคาให้
บอกว่ามาจากโดโด้นะคะเพิ่งจะ
แก้ข่าวแก้ข่าว
บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ <laughs> อ่ามาเถอะค่ะ
เอ่อบวยสิบเปอร์เซ็นต์นะ
มาเถอะอาหารร้านเราไม่แพงเลย
<laughs> ไม่แพงครับไม่แพง
จับต้องได้นะคะ
ที่สำคัญอร่อยทุกเมนู
อืมทำใหม่ๆสดๆค่ะ
ก็รื้อฟื้นความหลังอ่ะผมมาครั้งแรกอ่ะ ผมไม่ได้คิดว่าจะมาถ่ายเลยหรอก แล้วผมก็โอ๊ยไกลจากผมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาพอนั่งชิมกับครูตั๊กเดินไปถามเชฟไหมผมขอมาลุยครัวได้ไหมตามคอนเซ็ปต์ใช่ใครทำอาหาร
ใครทำอาหาร อ่า จะเน้นถามว่าใครทำอาหาร
เพราะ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 ผมเพราะผมเห็นคุณผึ้งยืนอยู่หน้าตู้
ใช่ค่ะ
ผมบอก ทำอาหารทำเองเหรอ บอกเอ้าแล้วหน้าตาสวยๆอย่างนี้ทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
อื ม
คุณผึ้งก็เลยบอกว่าเนี่ยมาจากคุณแม่
มาจากแม่
ก็เป็นที่มาของครัวคุณแม่ร้านประจำ
ใช่ค่ะครัวคุณแม่มีลูกค้าถามว่าอ้าวไม่คุณแม่อะไรทำไมคุณแม่ยังไม่แก่เลย คุณแม่ยังเด็กเลยไม่ใช่
<laughs>
เราให้เครดิตเหมือนยกว่าอันเนี้ยเป็นแม่เราครัวคุณแม่จะมีรูปแม่อยู่ที่ร้าน
ใช่ครับ ครับ อ่าครับแต่ว่าร้านเชฟผึ้งเนี่ยก็ by เชฟผึ้งแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเอ่อผู้จัดการส่วนตัวของเชฟผึ้งแล้วก็ลูกๆใช่
ใช่เราไม่มีลูกน้อง
ไม่มีลูกน้อง
ทำกันแค่ครอบครัว
แล้วก็ยังมีเชฟซูโม่ที่ได้ความรู้ความสามารถ
อ่า ซูโม่ก็เก่ง
เก่งไปไปประกอบอาชีพตัวเองแล้ว
นั่น นั่นเรียนสถาปัตย์แล้วก็ไปประกอบอาชีพเป็นเชฟไทยเป็นเชฟญี่ปุ่นค่ะตอนนี้
เออ อืม ตอนนี้เห็นขายเห็นขายทอดมัน
ตอนนี้เขาก็ ช่วงที่เขามาช่วยแม่ช่วงโควิดอ่ะเขาก็จะมาทำทอดมันกุ้งทำนู่นทำนี่ให้เรา
ครับ อ่า
พอทำปุ๊บเขาจะเป็นคนละเอียดละออเขาก็จะจดเป็นสูตรเขาสูตรหนึ่งแม่มีอะไรบ้างแล้วเวลาเขาไปทำเขาก็เลยค่อยๆเริ่มต้นกิจการ
ครับ อืม ครับ
เริ่มจากทำเป็นทอดมันกุ้งขายในคอนโดช่วงโควิดแล้วก็
ครับอืม
พอรับเป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้ทำเป็นแพ็กเกจละ
อ่าใช่ใช่
เริ่มส่งละเริ่มมีลูกค้าร้านข้าวแกงร้านอะไร
ผมติดตามเพจ
อ่า
เชฟซูโม่อยู่
ซูโม่เขาก็ซูโม่เขาคล้ายผึ้งคล้ายตรงที่ว่า
ครับ ครับ
เราไม่ได้เรียนอาหารมาแต่เราโตมากับครอบครัวอาหาร
อืม
เราโตมากับครอบครัวอาหารซูโม่เขาก็เห็นแม่ทำอาหารผึ้งเองเห็นแม่ทำอาหารมันก็เลยค่อยๆซึมลึก
ครับ
มันมันเหมือนกับว่าเราเราประสบการณ์ที่เราได้จากการที่เราลงมือทำเลยอะค่ะ
ครับ ก็ตอนหลังนี่เห็นมีแหนมด้วยนี่
โอ้แหนมอร่อยมาก
เห็นเห็นเห็นกำลัง แล้วแล้วแต่ว่าประทับใจที่ว่าเขาลงเพจทุกขั้นตอนเนาะ
ใช่ค่ะซูโม่เขาจะเก่ง
ใช่ไหมฮะเอาหมักแล้วใช้หมูอะไรใช้อะไรอย่างเนี้ยได้ทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจเกิดว่าทำอะไรยังไง
อ่า เมื่อวานเขา เขาอยู่เอ่ออยู่สยามเขาก็ไปส่ง แหนมส่ง
อืม
เอ่อทอดมันกุ้งให้ร้านข้าวแกงแถบสุขุมวิท ชื่อร้านประจำเหมือนกันบังเอิญนั่นเขาก็จะไปทอดเหมือนกันเดี๋ยวของผึ้งเดี๋ยวก็จะทำค่ะ
ครับ ก็ก็เชฟซูโม่เขามีเพจใช่ไหมคุณเพิ่งรู้ไหมเพจชื่ออะไรนะฮะ
อ่าเขามีเพจซูโม่คิทเช่นค่ะ
อืม
ซูโม่คิทเช่น
เพื่อนๆก็ลองตามไปดูนะฮะแล้วว่าอยากเห็นว่าเชฟวันวันนี้ไม่อยู่วันนี้ไม่ได้มา
อ่าเชฟเขาจะทำงานอยู่กรุงเทพค่ะทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ไอ้ทอดมันกุ้งกับแหนมเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์เป็นงานพิเศษของเขาที่เขาเพิ่งจะเริ่มเริ่มต้นลงมือทำแล้วก็
ใช่ครับ ครับ ฮะ
น่าจะไปได้ดีเราก็เออค่อยๆสนับสนุนลูกค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ้าเพื่อนอยากเห็นเชฟซูโม่ก็ไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะ
ไปดูที่ติดติดตามที่เพจได้หรือว่าถ้าไม่เจอจริงเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook พึ่งนะคะ
ฮะ
แล้วก็ใครถ้าอยู่ย่านฝั่งธนหรือว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะเขามีให้บริการ Grab Food แต่ว่าของของเราเนี่ยของของซูโม่เนี่ยเขาทำเป็น
อื ม
homemade เขาจะต้องสั่งล่วงหน้าไม่ใช่สั่งปุ๊บมีเลยอะไรประมาณนี้เพราะเขาทำงาน
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
ทำงานงานหลัก
หรืออยากเห็นเชฟซูโม่ก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะในใน
ค่ะ
playlist ของเชฟผึ้ง
ไปดูเชฟซูโม่ได้เลยค่ะ
ครับงั้นวันนี้ขอบคุณเชฟผึ้งมากครับเดี๋ยวเก็บตังค์เลยครับเก็บตังค์เลยเดี๋ยวผมเดินทางต่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปนะฮะ ทำเองเชฟผึ้งก็ทำเองนะครับ จะปิดคลิปแล้วเนี่ย
อ้าวรอพอ
สั่งอันนี้เดี๋ยวไปฝาก
เมื่อวานไม่เจอกันนี่นะ
อ่าไปฝาก เชฟเป้ไปฝากพี่ปุ๊ครัวช่อมะขาม
<laughs>
แล้วก็สั่งซื้อได้นะฮะติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเนี่ยครับ
นอน เมื่อวานหยุดเหรอจ๊ะ
ปลาหมึกฉาบสามรส เพื่อนๆครับ ตอนนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบ เกือบห้าสิบนาทีฮะใกล้ๆเก้าโมง ผมเสร็จภารกิจจากร้านประจำครัวคุณแม่เชฟผึ้ง ล่ำลาจ่ายสตุ้งสตังค่าเสียหายกันไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะมุ่งหน้า ไปที่ สวนผึ้งสวนผึ้งราชบุรีครับเพื่อนๆ จะไปที่ร้านครัวช่อมะขาม นัดกับ พี่ปุ๊แล้วก็ เชฟเป้เอาไว้ ก็คลิปนี้ที่ผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสี่ แล้วก็ ผมมาทำคลิป ให้เชฟผึ้งนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตาม ร้านประจำครัวคุณแม่ด้วยแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับคุณผึ้ง ก็ขอบพระคุณ คุณผึ้งด้วยนะครับที่ สำหรับอาหารเช้า มื้อนี้ที่ผ่านมานี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางจาก บ้านโป่งแต่ว่าจริงๆเนี่ยเข้าเมืองกาญแล้วจะไปสวนผึ้ง เดี๋ยวลองดูเส้นทางว่าจะไปทางไหนยังไงได้บ้างนะครับ ก็เพื่อนๆฝากติดตาม ผมลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยว ป่าตะนาวศรีไปหาพรานหรือเชฟเป้นะครับ ว่าจะสนุกสนานยังไง จะได้ ประสบการณ์ในการเดินทางประสบการณ์ในการ พูดคุยกัน ในการที่ เข้าป่าจะได้ไปหาเห็ด โคนไหม และเชฟเป้ พี่ปุ๊จะมีเมนูอะไรเด็ดๆของทาง ตะนาวศรีทางสวนผึ้งมาโชว์มาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย